Business Trip หนึ่งวันที่เซี่ยงไฮ้ทำอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ออกกำลังกายนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้ออกกำลังกายค่ะ ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วดูวิวเซี่ยงไฮ้สิคือสวยมาก หลังจากที่แต่งตัวเสร็จนะคะ ก็ไปดูงานที่ เอส บี ซี ค่ะ Sino British College นะคะ อันนี้เป็น college ที่ทำร่วมกันระหว่างอังกฤษกับประเทศจีนค่ะ เขามีทั้งหมด เก้า มหาวิทยาลัยนะคะ ที่ทำร่วมกับ college นี้ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองของเซี่ยงไฮ้เลยนะคะ ก็คือแบบสาทรของเซี่ยงไฮ้อะคือหายากมากเลยอะค่ะ แล้วมาดูโรงอาหารของมหาวิทยาลัยนี้กันนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าสะอาดมากแล้วก็อาหารค่าใช้จ่ายคือดีมาก ถ้าตั้งอยู่ในสถานที่แบบเนี้ยกินที่เซี่ยงไฮ้นอกมหาลัยนะคือแพง แต่ถ้ากินในมหาลัยคือถูกสะอาดและอร่อยด้วยค่ะ ต่อมานะคะพี่อี้ก็ได้ไปดูหอพักของเขานะคะ อันนี้คือห้องสามเตียงนะคะ แต่ปกติแล้วนักเรียนส่วนใหญ่ก็คืออยู่สองเตียงกัน ก็ห้องก็โอเคอะค่ะ ห้องน้ำก็คือมีแบบนั่งด้วยนะคะ พี่ว่ามันก็โอเค เพราะว่าใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้เลยด้วยค่ะ และนี่ก็คือเป็นอาจารย์ที่พาพี่ดูโรงเรียนนะคะ มีห้องเรียนแบบเล็กและแบบใหญ่นะคะ อันนี้ก็มีถ่ายรูปมาฝากทุกคนด้วย สิ่งที่พี่อี้ประทับใจนะคะ ก็คือว่าที่นี่มีอาจารย์เป็นต่างชาติมาสอนถึงที่เซี่ยงไฮ้เลยค่ะ หลังจากที่ดูงานเสร็จนะคะ ก็ได้ไปกินข้าวกับนักเรียน ซี เอส ซี ของเราเอง แล้วก็บินกลับนะคะ บ๊ายบาย